โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Gun Girl อีกแล้ว วันนี้มีอีเวนต์นะครับ
ห้าแสน
อีเวนต์ใหม่ก็คือมันคืออีเวนต์ไม้ขีดไฟนะ ซึ่งน้องขายไม้ขีดไฟไม่ได้ก็มาเผาบ้านเผาเมืองแม่งซะเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ โอ้อีเวนต์มีการแข่ง rank ด้วยนะครับ ตอนนี้ได้อะไรมั่งเนี่ย ได้ของเดิมๆเพิ่มเติมคือนางมีขนทองนะครับ โอ้ เจ็ดพันสองร้อยเลยเลย ส่วนใครที่กำลังหาขนทองนะครับ ตอนนี้ก็สามารถมาฟาร์มได้อีเวนต์นี้นะช่วงนี้อีเวนต์จะแจกบ่อยนะขนทองเนี่ย ขอแค่ขยันนะ ถ้าขี้เกียจก็ไม่ได้นะ <laughs> ถ้าขยันยังไงก็ได้อยู่แล้วขนทองทุกอีเวนต์ เหลือเฟือบอกเลย ขนทองตามอีเวนต์เนี่ยเหลือเฟือมากๆ เอาละเราไม่จะเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลย แข่งแรงอีกแล้วเลย ในการแข่งแรงนี้ไม่ยาก ผมขอใช้ คือถ้าถ้าถ้าจะได้คะแนนตันในอีเวนต์นี้คือด่านธรรมดาต้องจบห้ามเกิน ยี่สิบ วินะ ถ้าอยากรู้ว่าจบเกิน ยี่สิบ วิหรือไม่เกินครับ คุณต้องใช้อันนี้เลย ม้วนคัมภีร์ Nightmare เท่านั้น ถ้าคุณจบเกิน ยี่สิบ วิเมื่อไหร่คุณก็ตายไปทันที ถ้าคุณจบ ถ้าคุณไม่ตายแต่ว่าคุณจบไม่เกิน ยี่สิบ วิ ประมาณเนี้ย เราเราจะเสียเวลาเราก็ไปเริ่มกัน ด่านแรก วิ่งน่าจะผ่านแล้วด่านแรก ด่านแรกมอนไม่ยากเท่าไหร่นะ เราวิ่งเร็วแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยว เราเล่นเซตน้ำยาเราต้องใช้ชิริน เอ่อ เอาเพื่อน เอาชุดนี้ไป
今天要去哪里玩呢？
ส่วนใครไม่มีชุดจันเซียวก็เล่นยากหน่อยนะ เพราะมันจะวิ่งติดนู่นติดนี่ แล้วก็เปิดม้วนคัมภีร์ไปเลย เห็นไหม
尝尝这个吧。西灵怎么可能输嘛？
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึกจะวิ่งติดถังนะ เพราะว่ามันมีตัวระเบิด นั่นไง ไม่ตันด้วย ได้ ห้าพันเก้าร้อย ปกติมันได้ หกพัน
เวทำเนี่ย
แต่ผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องแรงอยู่แล้ว
ที่ผมบอกว่าต้องวาดเหี้ยเสร็จไป
งั้นเราไปเริ่มต่อกับด่านที่สอง
西灵会出发喽！
ผมเคยอยู่อันดับ ไม่เคยตั้งใจว่าจะเอาอันดับหนึ่งในอีเวนต์นะ แต่แบบขี้เกียจละ แบบอ๋ออยู่อันดับไหนก็ได้ขอให้มันติด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ได้ของแล้ว ตามเนี้ย
给西灵捣乱的人都已经受到惩罚了。
ด่านนี้น่าจะตันนะ ว่าไหม อ่า คะแนนตันจริงด้วย เห็นไหมจบ ภายในเก้าวิ <laughs> เก้าวิเท่านั้น อืม เนี่ยถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณจบจบไวไม่ไวคุณต้องเอามวลคัมภีร์ไปนะครับ บอกเลยถ้ามวลคัมภีร์นี่ถ้าคุณจบช้ากว่ายี่สิบวินี่คุณตายแน่นอน
要和
มันมันเป็นตัวชี้วัด ว่าเราจบเร็วหรือไม่เร็ว ถ้าจบช้าก็ตาย ถ้าจบเร็วก็ไม่ตายแค่นั้นแหละจบเร็วก็รอด
西灵怎么可能输嘛？对不对？
ดูซิจะได้สักกี่วิอ้อด่านนี้สิบเอ็ดวินะ
ไม่
สิบเอ็ดวิ
เป็นสิ่งขยะการขยะ
สิบเอ็ดวิคะแนนไม่ตันมันต้องสิบวิมันถึงจะนั่นแสดงว่าต้องทำให้จบสิบวิ
หลัง
สิบวินี่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะจริงๆการที่จะจบสิบวิได้นะ ด่านบอสงั้นเลย ด่านบอสด่านบอสเดี๋ยว ขอ ด่านบอสผมขอเปลี่ยนตัวนี้เลย ที่เอ่อลิต้าอะไรกัน เอาชุดกระต่ายไปดีกว่า
这个样子，请问是否满意呢？
<laughs> มีอะไรเล่นแล้ว นี่ใช้ถ้วย เราต้องใส่ตาเบียวด้วยใช่ไหม ตาเบียวอยู่ไหน นี่ใส่ตาเบียว ใส่วิ่งเร็ว ด่านบอสเอ้ย เอาเอาเอาถ้วยออกดีกว่าเอาปืนที่ยิงสโลว์ไปแล้วกัน ลืมไปว่ามันต้องใช้ปืนเนี้ย ปืนของอีเวนต์ฟรีอ่ะไหนวะอยู่ไหนไม่ใช่ดิมันไม่ใช่มันเป็นอาวุธพิเศษมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ปืนกล ต้องบอกว่าต้องเขียนว่าท่าสายฟ้าอะไรกันแล้วจะมา energy ใช่ป่ะ ช่างนี่แหละ ช่างไปเลือกทำไม energy นี่ท่าสายฟ้ามันอยู่นี่ นี่ไงมันเป็นปืนฟรีมันเป็นอาวุธพิเศษมันไม่ใช่อาวุธแบบเป็นปืนกลหรือเป็นอะไรมันเป็นอาวุธพิเศษ เราต้องใส่ชุดกระต่ายน้อยแล้วก็ต้องเอาเพิ่มชุดกระต่ายไปด้วย
我会好好招待这些客人的。
มันจะเพิ่มความโหดเป็นสองเท่า
多谢关心，
นี่ผมแค่มายืนสโลว์เฉยๆนะไอ้ปืนกระต่ายไอ้ปืนเนี่ย
每一位的灵魂。
มันยืนให้ให้นางวิ่งสโลว์เฉยๆเห็นปะ
点心时间到了，
นางจะหกล้มอย่างไว แล้วนางก็จะไม่เดิน
酬劳我就收下了。
อืม เห็นไหมตายแล้ว
清扫完毕，这样的结果您还满意吗？
โอ้สิบโอ้สิบเก้าวิ แสดงบอสบอสนี่จบไม่เกินยี่สิบวิ ด่านธรรมดาจบไม่เกินสิบวิจะได้คะแนนตันทุกด่าน จะถามว่ายากไหม ไม่ยากนะ แต่ถามว่าผมจะทำไหมไม่ขี้เกียจ ขี้เกียจมานั่งรีด แค่ติดหนึ่งในศูนย์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ของแล้ว
西灵会用魔法改变一切的。
ไม่ต้องจำเป็นต้องรีดแค่นั้น แต่มิลาดไม่แน่มิลาดนี่รีดยันวันสุดท้าย มิลาดไปเว้นแข่งขันที่แบบสุดๆสนุกสุดๆ
不会手下留情啊！来再多人要用的。
สิบวิเท่านั้นจะทำไหมครับตอนนี้สิบวิสิบวิกำลังรอเขาอยู่ครับสิบวิเรียบร้อยเข้าเส้นชัย
梦想中的世界又近了一步。
ได้ไหมเอ่ยโอ้โหเอ้ยสิบเอ็ดวิสิบเอ็ดวิคะแนนตันนะครับเฮ้ยไม่ตันอยู่ด่านเดียวเนี่ยใช่ปะไม่ตันอยู่สองด่าน
เออเหี้ยทำ ผมอยากได้อยากได้ของตัวเอง
ไม่ตันอยู่สองด่านโอ้โห
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
ต่อไปก็มาเริ่มหน้าสองกันเลยนะครับ หน้าสองก็เหมือนเดิมครับ
今天要去哪里玩呢？
ถ้าไม่มอนทีละหนึ่งที่จบเห่เลยนะเนี่ย
尝尝这个吧，
จริงถ้าไม่มอนทีละหนึ่งนี่จบเห่นะเพราะสายฟ้ามันช็อตมันนานกว่าจะมอนทีละหนึ่งจะตาย
我已经玩够了。
แต่ถ้าไม่ใช่แบบมอนทีละหนึ่งหรือเป็นบอสพวกอะไรเงี้ยก็สบาย
岛外的人都已经受到惩罚了。
บอกเลยไม่โดนไฟไม่โดนถังไม่โดนอะไรทั้งนั้นวิ่งผ่านอย่างเดียวไม่โดน damage เลยดู ไม่โดน damage สักคิด โดนไฟคะแนน โดนไฟคะแนนก็เกี่ยวนะ โดนโดนไฟชนถัง นี่อันนี้สำคัญและสองอย่างที่จะที่จะทำให้คะแนนลดอ่ะ อืม ไปเราไปต่อวิ่ง
今天要去哪里玩呢？
จริงๆก็อยากอยู่อันดับหนึ่งนะแต่แบบขี้เกียจรีดเพราะเคยอยู่เคยนะเคยอยู่อันดับหนึ่งมาหนหนึ่ง รีดจนแบบเออเมื่อย <laughs> ติดอยู่ด่านเดียวคือด่านบอสนี่ไงมอนทีละหนึ่งจริงๆด้วย
不能吃这么多，感觉像是聚会一样呢。那我就不距离西灵梦想中的世界
อืม มอนทีละหนึ่งจริงด้วย
又近了一步。
โอ้โห อันนี้รู้สึกรู้สึกจะจบช้านะด่านนี้จบช้ามากรอไปเกือบยี่สิบรอไปเกือบยี่สิบวิเลย มอนทีละหนึ่งงั้นเลย
西灵会用魔法改变一切的。你们要和西灵玩吗？我已经玩够了，该请你们退场了。
อีเวนต์นี้ผมน่าจะทำ part เดียวนะน่าจะทำแบบคลิปเดียวจบเลยเพราะมันมันเน้นไวอ่ะมันไม่ต้องการอะไรคือมันเน้นไวมาก <laughs> ด่าละสิบวิด่าละสิบกว่าวิก็จบแล้ว
受到惩罚了。
อืมคะแนนสิบห้าวิงั้นเลย ด่านบอยอีกแล้ว ด่านบอยต้องเซตเดิม เอาชุกกระต่ายไป เนี่ยแค่นี้แค่นี้ชุกกระต่ายก็หัวเหอทิ่มแล้วเนี่ยจริงๆนะเอาชุดจันเซียวไปด้วยเผื่อวิ่งทะลุ
请放心交给我。
เฮ้ยผิดชุด
多谢关心。
เฮ้ยไม่ได้เราต้องออก ถ้าเราใส่ชุดกระต่ายเราต้องใส่ชุดเอาเพื่อนชุดกระต่ายไปด้วย ไม่งั้นมันจะจบไม่งั้นมันจะทำ damage ช้ามากๆมันทำทีศูนย์จุดห้าวิศูนย์จุดห้า
开始清扫战场。
วิไงแต่ถ้าเราเพิ่มไปด้วยปุ๊บมันจะกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง วิมันจะทำ damage แบบรัวๆเลย
切换清扫工具。
ตายหมดมอนมอนก็มาเลยช็อตมันช็อตมันช็อตมันเนี่ย
请回吧，多谢关心。
ช็อตมัน
失礼了。
ถังอะไรหลบโดดข้ามถังมาเออโดดช็อตไปดิช็อตไปดิ
点心时间到了。
มาดิไปไหนแล้วมาดิ
失礼了，请退场吧。
ช็อตมัน
多谢关心。
เฮ้ยโดนไฟ <laughs> คะแนนลดอีกแล้วช็อตมันอย่าเดินก็มาดิข้ามถังไหมเอ่ยโดดข้ามถังก็เหนื่อยเกือบตายโดดข้ามถังไหมเรียบร้อยแตก
任务完成，看来赶上红茶泡头的时间了。
หน้าสองยังไม่จบเลยหน้าสองยังไม่จบเลยผมอยู่ดับเจ็ดแล้ว <laughs> ด่านนี้ยังไงเนี่ยมีมอนทีละหนึ่งไหมเอ่ยถ้ามีมอนทีละหนึ่งที่ผมเอายอกไปเลยนะจริงๆมันเคลียร์ไวอะมอนทีละหนึ่งเอาชุดเคลียร์หน้าไป
西林议会
เพิ่มกระสุน
出发喽！
แต่ก็ไม่รู้จะเพิ่มทำไมเพราะกดใช้แค่ครั้งเดียวอยู่แล้ววิ่ง
西林可不会手下留情啊！嗯，好难吃，来再多也没有用的。西林可不会手下留情啊，
อืม
我已经玩够了。
สุดยอด
给西林捣乱的人都已经受到惩罚了。
อืมน่าทำแค่ part เดียว part เดียวคือจบเลยโอ้คะแนนตามด้วยเหรอเนี่ยเป็นไปได้
เข้าตา
โอ้ที่หกแล้ว <laughs> ดาบบนดานนี้น่าน่าจะยากพอสมควรงั้นขอใช้ยอกเลยแล้วกันผมว่ามันน่าจะยากอะมอนมันมันก็ไม่ยากเชิงมันมันก็เชิงไม่ยากแต่มอนมอนมันน่าจะแข็งอยู่อะงั้นใช้ยอกพร้อมกับเอ่อชุดจันเซียวอะไรด้วยกันชุดจันเซียวอยู่ไหนวะนี่ไง
请放心交给我。
ผมจะวิ่งทะลุไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันวิ่งทะลุไม่ได้เดี๋ยวมันติดถัง
切换清扫工具，人类的灵魂，我没有让您失望。
บอกเลยปืนนี้ปืนนี้ได้หมดทุกโลครับผม
不请自来的客人来，
โลโลหงโลเขียวโลหงโลฟ้าตายหมด
不请自来的客人来，酬劳我就收下了。
บอกเลยปืนนี้ปืนนี้ได้ทุกโล
不请自来的客人来，多谢关心。酬劳我就收下了，清扫完毕。
这样的结果您还满意吗？
ต้องดูว่ามึงจะเอาแบบแบบกูหรือแบบ
โอ้ยใช้ห้าสิบสตาร์เลยเหรอ ไม่เป็นไรไม่กลัวอยู่แล้ว
请放心交给我。
ของลิโก้เป็นเอสอะ กดดิ โอ้โห
请回吧，
เฮ้ยมีคนขายเป็นกิโลสี่ล้าน
那我就不客气了。
ที่สาม
酬劳我就收下了，
ลองลงมาสามสิบล้านแต่มีคนขายแค่สี่ล้านเอง
那我就不客气了。
ของแบบมิสุ
请不要增加我的工作量，
เออแต่ของกูที่กูใช้อยู่ฝรั่งเขาสิบสี่ล้านเลย
多谢关心。热情自来的客人来。
บอกเลยได้หมดทุกโลกครับผมเป็นไงโอ้โหวิ่งผ่านนะโถ
ใช่
任务完成，看来改上红茶泡好的时间了。
มันเป็นแค่เวอุ้ยคะแนนตันด้วย
ใช่ ตาแดงตาขาวข้างในแดง
<laughs> อยู่อันดับที่ห้า <laughs> อะไรกันเนี่ย
ของกูมันแดง ของกูมันไม่แดง
请放心交给我。
ตาดำขาว ใช่ตาดำ
热情自来的客人来，酬劳我就收下了。
กูเห็นมา
热情自来的客人来，请不要增加我的工作量。酬劳我就收下了，请不要增加我的工作量。
สกิลลิต้าเนี่ยเหมือนเซเล่มากเลยนะมีเคียวฟันรอบๆเลย
热情自来的客人来，任务完成。
อืมแต่เป็นเคียวสีแดงนะเป็นเคียวเหมือนแบบแวมไพร์เป็นดอกกุหลาบ
看来改上红茶泡好的时间了。
สวยดิ <laughs> คะแนนตานี้ <laughs> โอ้ยคะแนนตาสองอย่าง ต่อไปด่านบอส ด่านบอสก็เซตเดิม เพิ่มเติมก็ถือด้ามไฟไปด้วย นี่ไงเซตเดิม แล้วก็เอาชุดกระต่ายลิปบิดมา มีคนใส่ไหมเนี่ยอ๋อ
我会好好照料这些客人的。
รู้สึกว่าคนใส่จะน้อยมากนะชุดเนี้ย มันเป็นชุดของเล่น มันเป็นชุดของ เมื่อกี้ผมผมแลกมากะแบบเอาเอาไว้เล่นนะชุดเนี้ย
多谢关心，
แต่แบบ
请回吧。
ได้ได้มาใช้งานจริงซะงั้นนะชุดเนี้ย
真是粗礼了。
โหแล้วไฟอะไรให้เต็มเลยนะ ก็มาดิ เออสโลว์ไปซะ ขายไม่ขีดไม่ได้แล้วเผาบ้านเผาเมืองนี้ใส่ไม่ดีนะนานเนี่ย เออโอ้ยโดนติดถัง
多谢关心，美丽的灵魂。
โอ้ยด่านนี้ยากนะเนี่ย
失礼了。
อืม แบบนางขายไม่ขีดไม่ได้ไงแบบนางขายไม่ขีดอยู่ไงแล้วไม่ไม่มีคนซื้อไงนางก็เอาไม่ขีดที่เหลือเผาบ้านเผาบ้านเผาเมืองแม่มเลย
点心时间到了。
เรื่องเลย
โอ้ยโดนถังระเบิดโหแรงนั้นอ่ะโอ้โหไฟรุนล้วน
ไม่
多谢关心。
รู้สึกว่าด่านนี้คะแนนจะหายไปเยอะ
点心时间到了，点心时间到了。
เอ้ยไม่ตายทีแล้วโหนานเหลือเกินเนี่ย โอ้โหไฟอะโอ้โห ไม่เป็นไรก็สูบผมรีเรื่อยๆ
切换电影工具，多谢关心。
<laughs> เฮ้ยเบิร์นคีหมด โอ้โหกว่าจะตายได้เนาะ
这样的结果
แล้วเผื่อคะแนนไม่เต็มหมื่นเลย
你还满意吗？
ได้ประมาณ เก้าพัน นานมาก โอ้โห หกสิบห้าวิ โอ้โห แปดพัน โอ้โห เป็นนาทีอะ <laughs> ด่านนี้รู้สึกเป็นนาทีอะอ้าว เดี๋ยวนะ อยู่อันดับหนึ่งเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวอันดับก็ตก เพราะว่ามันต้องมีคนเล่นคะแนนตัน เชื่อดิ เชื่อผมได้เลย มันต้องมีคนเล่นคะแนนตัน มีอยู่แล้วล่ะ คนที่ผมรู้จักด้วย คนที่เคยรู้จักเดี๋ยวเป็นเพื่อน มี มี มีเพื่อนด้วยนะคนนั้น ก็ชื่อแอลอะไรทักอย่างที่เป็นชื่อจีนคนนี้โหดนะ แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อ ชื่ออะไรดูอ่ะ เนี่ย อาร์ เค วาย หนึ่งหกหนึ่งแปด คนนี้ก็โหด คนนี้ก็โหดนะ มี YouTube มีช่อง YouTube เขาด้วยนะ เออ แล้วก็มีตาคิง ตาคิงคนหนึ่ง แต่ไม่รู้ตาคิงแกจะเล่นหรือเปล่า ถ้าตาคิงแกมายังไง ตาคิงแกคะแนนแกก็ตัน แต่ไม่รู้ว่าแกจะเล่นหรือเปล่าแค่นั้น ส่วนส่วนมากแกไม่ค่อยจะเล่นไง แกหายช่วงนั้นแกหายไปปีนึงเลยมั้ง แกเอาไอดีคนอื่น เอาไอดีไปให้ใครใครเล่น เออ แกหายไปเลย แล้วแกก็เพิ่งจะกลับมาเล่น อย่าลืมนะทุกคนเนี่ยขนทองนะเจ็ดพัน เจ็ดพันสองแต้มโอ้ง่ายๆ ใช้สตาร์อะไรวันฟาร์มก็จบแล้วเนี่ย <laughs> เออ ด่านนี้มันฟาร์มได้ไหมวะ หาด่านง่ายๆอ่ะ นี่เลยเราต้องฟาร์มด่านนี้ เดี๋ยวขอ
หน้าถ้าสีหน้าสีขาวเนี้ยมันจะเข้ากัน
เราใช้ชุดนี้เลยแล้วกัน
ปกติทำรูปมันหน้าสีขาวเนี่ย
请放心交给我。
ขออีกสักด่าน
อยากทำรูปรูปวาดรูป
点心时间到了，请多加小心了。酬劳我就收下了，
ก็ใช่ ไหนวะ
请不要增加我的工作量。
อัน อันนี้ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องแต้มเท่าไหร่
那我就不客气了。美丽的灵魂，请不要增加我的工作量。那我就不客气了。
อืม
任务完成。
ด่านนี้ฟาร์มได้อยู่นะ
看来赶上红茶泡好的时间了。
อ่ะ อืม ด่านนี้ฟาร์มได้อยู่ อืม ก็สำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน ไว้แค่นี้เนี่ยผมก็คงจะไม่ปั่นต่อ ผมก็แค่มาฟาร์มไม่เฉยแค่นี้น่าจะไม่หลุด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมว่า ถ้าหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็คงไปรีดต่อ อืม ไว้เจอกันใหม่แล้วกันครับ